จะหมดยังงามเลยนี่โอ้โห เฟ้มึงไปเรียนนี่ ฮะกูยังไม่เห็นยัง
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it.
ดีชาวคนท่าชาวไฟแบงค์ทุยไม่ใช่แล้วครับเอาสวัสดีครับชาวตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีแล้วคนไทยทุกท่านนะจ๊ะ รักทุกชน รักนะจ๊ะ รักมากเลย วู้ เราเจอกันอีกครั้งแล้วกับเหลิม งุงิเช่นเดิมเช่นเคยครับวันนี้เรามีคลิปแกล้งแม่อีกเช่นเคยครับตามที่ <sighs> ไม่อยากแกล้งเลย แต่ว่าก็เพื่อความสนุกเพื่อเอาคลิปลงเพื่อมีคลิปลงผมก็ต้องทำนะครับ เออผมต้องขอโทษก็แล้วกัน เอาวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแม่ครับด้วยการ ทำให้มือแม่นะครับเป็นรูนะครับเป็นรูเหมือนกับผมไปดูคลิปฝรั่งมานะครับคือเขาแบบ ใส่อะไรไม่รู้แล้วเจาะรูเจาะรูให้มันเป็นมือแบบเป็นโรคอ่ะน่ากลัวมากครับเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ มันน่ากลัวมากครับทุกคน โอ้ คลิปนี้นะผมขอแค่ หนึ่งพันไลค์นะครับทุกคนโอ้โห ผมว่าผมว่า ขอได้ไหมหนึ่งหนึ่งพันไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเด็กๆน้องๆหนูมึงอย่าไปทำตามเด็ดขาดโอเคตอนนี้แม่ไม่อยู่นะครับแม่ไปซื้อตำบักป่าครับ ตำป่าละเมาะนะจ๊ะแล้วเราจะมาทำการผสม ผสมเอ่อนี่ครับมันคืออะไรไม่รู้ ที่ทำให้มือแม่เป็นรูนะจ๊ะแล้วมาดูกันเข้ามาใกล้ๆ โอเคจังหวะแรกเราทำการใส่แป้งเข้าไปก่อนนะจ๊ะ นี่เห็นหน้าด้วยดิตากล้องเออเลยที่หายเลย โอเคแล้วต่อไข่ด้วย เย็ดเคบาราฟาเกอร์ จุก หากระที่นี่หาคลื่นคลื่นคลื่น แป๊บนึง stop ไปก่อน โอเคเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะรอแค่แม่มาเท่านั้นนะถ้าแม่มาเรามาดูปฏิกิริยาของแม่ว่าจะเป็นยังไงโอเคเราเจอกัน วู้
เฮ็ดอย่าง
มาละแส
โอ้มันจะเฮ็ดเวียก
เป็นไง
มันจะไปทางแล้วมันมาสิคุณมันมืออื่นเมื่อย ห้องก็ฮ้อนแดดมือนี่มื้อเช้าก็ฝนตก ตกบักแห้งว่าสิไปขุดมันมื้อเช้าก็บ่ได้ไปก็เลยไปทางแล้วมันไว้มื้ออื่นจังไปเฮา เมื่อย อยากนอน
มีคอแล้ววะ
แล้ว
อืม
บ่ายโมงแล้วจะสิได้กิน
นอนก็นอนตัว
โอ้ยเมื่อยปวดเคียง นอนพักจะข้าวกันเด้อนอนเล่นโทรศัพท์พักจะข้าวกัน
ถ้า
นอนเบิ่งโทรศัพท์จะข้าวกัน ก็ไปถางซอย ไม่เวียกกันเลย
นอนเพิ่งตื่น
นอน
มีอะไรกินไหม
บ่ต้องกินดอกนอนอยู่นี่ล่ะ
ฝนตกตกไป
เศร้าแล้วยังว่าเศร้าแล้วแต่ว่าแดด แดดฝนคือไดบุแดดแห้งแห้ง ข้าวส้มผูกหอดใส่แล้วบ่นี่ถ้าได้เบิ่งอยู่มื้อนี้
ใช่ว่าเมื่อยคือว่าเห็นจะเห็นนอน
ไปไปมึงออกไปข้างนอกไปไปนอนพักจะข้าวกันนี่ โอ้ยเมื่อยนอนพักจะข้าวกัน เอาหมอนมาเลย ไป นอนลงสับจะข้าวกัน ไปเข้าเฮ้ยไปออกไป
เออ
เอาละครับตอนนี้ได้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราจะทำการนี่ครับตกแต่งนะครับนี่ครับ นี่ ตกแต่งมือแม่นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวเปิดไฟครับเปิดไฟ ทุกคนน่ากลัวมาก โอเคเสียงที่ไป เอาละครับผมจะแอบตั้งกล้องไว้นะจ๊ะ แล้วไปดูกันตอนที่แม่ตื่นนะ โอเค
จะหมดยังงามเลยนี่โอ้โห อ้าว มึงก็ไปได้นี่เฮ้ยเฮ้ยเฟ้มึงก็ไปได้นี่ฮะกูยังไม่เห็นยังก็มือกูมึงก็ไป บอกเฟ้มึงก็มามือกูด้วยดิมึงก็ไปได้ยังไงนี่ฮะมึงมามือมึงมามือนี่นี่แม่มึงก็เป็นยังนี่
ยังยัง ยังละแม่ เออมือเป็นยังล่ะ นี่เหม็นโอ้เหม็น
มึงก็เป็นยังนี่
เจ้าเป็นอียังจะไม่ได้ตัดเจ้าจะไม่ได้ตัดแขนบ่
ฮะ ก็เป็นยังเซ่ ว้ายแต่แขนแม่ยังมันเป็นยังไงนี่
ฮะ คือเป็นอียังล่ะมึงดู
มึงดูดิ
มี
ก็เป็นยังเซ่บ่นี่ก็เลยไม่เห็นยังก็มือกู
เป็นโรคอะไรเนี่ย
โรคยังนี่เด้โรคยังเป็นจังซี่บ่เคยเห็นบ่เคยพอเหรอบอกกันนี่
อะ
เหรอเป็นยังก็เป็นจังซี่
แม่จะเป็นโรคอะไรเนี่ย
ยังก็เป็นจังซี่บ่เคยเห็นบาดนี่
เดี๋ยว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 
ดมมึงดูเหม็นบ่
โอ้เหม็นอู้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษรถพยาบาลก่อนหานี่ละหานี่ละ
เออ เป็นจังซี่
โทษแล้วโทษแล้วลุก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 ไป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 โรงพยาบาลไปไปเร็วไปโรงยังเนี่ยมีมือ มามามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว มา ไปโรงพยาบาลก่อนโอ้ยเจ้าไอ้เนาะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ไปไหน ไปไป เร็ว
เดี๋ยว
นี่เฝ้ายัง
อย่าเฝ้า
มึงมือเจ้าดูนี่มือขาดมาเลยนี่
ก็เป็นสิ
เป็นโรคอีหยังอะ
ยังนี่
เบิ่งมือดูนี่เหม็นโอ้เหม็นเหม็นเหม็น
คิดออกแล้วมึงแม่นบ่
อีหยัง
มึงมาเห็นอะไรกับมือกู
เฮ็ดอีหยัง
ฮะ ยังมือยังสิเป็นจังซี่
เจ้าเบิ่งมือเจ้าดูมือเจ้าขาดแล้วเนี่ย
มึง
ตัวเอิญเรื่องโรงพยาบาลแล้ว
มึง มึงเห็นหยังกับมือกูเดี๋ยว
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
มึงเห็นหยังกับ
ไปขึ้นรถได้นี่จมดูไปขึ้นรถใส่เอาหมวกกันน็อก ใส่เอา
มึงเห็นหยังกับมือกู
ใส่เอา ใส่เอาหมวกกันน็อก
ฮะแม่นพ่อนี่ต้องมีคนมาแกล้งกูนี่มึงเหรอมาเห็นหยังกับมือกู
ใส่เอา แกงยังปะ ขึ้นรถขึ้นรถมาเอากุญแจรถมาเอากุญแจรถมาเร็วเอาผ่าพี่ปาก
มึงมึงด้วย นี่
อ๋อ อ๋อ
มึงเอาเห็นหยังกับมือกู
ยัง
นั่นเห็นหยังกับมือกู
โอ้ย
ยังนี่
ขึ้นรถโทษเอิญเขาเจ้าไว้แล้ว
บ่
อ๋อ
มึงเห็นหยังกับมือกู
เฮ็ดอีหยัง
มึงเอาหยังมาแต้มเอาหยังมาท่านี่เหนียวตุ้ยตุ้ยนี่พูดน่ะ
หนี โอ้จะยังไงสกปรก
เออ มึงเห็นอะไร
ไปไปพาไปล้างมือ
มึงเห็นอะไรกับมือกู
ไป
มึงอะไรแกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
เห็นนะ เอาหยังมาท่า
บุรุเห็นแล้ว
มา นี่เด้อ
อย่า
นี่เด้อ
เอาไปล้างมือไปล้างมือ
แสบหนางดู
ไปล้างมือไปล้างมือไป
เฮ้ย
โอ้ยบอกว่าไปลงไปโรงพยาบาลไม่ไปให้ไปล้างมือเลย
ห้านี่ไหม มันเห็นยังกับมือกูเอายังมาแตบ ยังมาใส่นี่
จระบี
มันเป็นน้ำเฟ่ ตกใจมากแล้วก็อย่าง ลากออกมาแล้วบัดนี้
ไม่รู้
เห็นชัดเนาะ
มันคือล้างออกง่ายเถอะวะ
อีหยังเดี๋ยวนี้มึงเอาหยังมาเห็ดนี่
จระบี
ตัวบีหยังตัวบีมันต้องเหนียวกว่านี้มันต้องล้างบ่ออก
<laughs>
แป้งนี่นี่
อ๋อเป็นไงความความรู้สึกบอกความรู้สึกท่านผู้ชมหน่อยดิ
ยี่
อย่ามาเฮ็ดอย่ามาเฮ็ดหดน้ำที่บาทเนี่ย มันเป็นน่าเรียน
สงกรานต์นี่
บอกความรู้สึกท่านผู้ชมหน่อย
ดูพี่น้องมันแกล้งแม่ ตกใจเมื่อตื่นขึ้นมาว่านี่หยังคือดำปื้อๆแท้
เอาละครับคลิปก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยครับผมขอหนึ่งพันไลค์นะครับอ่าเป็นไง ว่าจะพาแม่ไปหาหมอไม่ไม่ไปนะ
เดี๋ยว คลิปหน้าสิแกล้งมันพี่น้องมันนี่เปลี่ยน
เฮ้ย
ไม่สิแกล้งมันพี่กีฬา
ไม่จะได้กินโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับทุกคน